เออลงมา มา ลงมาอีกครับ เออ ลงมาทุกวันเนี่ยมาเร็วๆหิวแล้ว เที่ยงแล้ว มา เช้ากินน้อยอ่ะ อันนี้รอบสอง ครับครับ หิวหิวปากสั่นเลย รอบสองนะ ครับครับ อ้าวหิวหิว ครับ อ้าว หิวเนี่ยหิวหิวจัดเลยเนี่ย อ้าว อ้าวอีกหน่อยนึง อ่ะไปละ บายบาย อาบน้ำไหม <laughs> ไปเปียกฝน บายบาย ไป หิวก็ลงมาไวๆครับ ครับ บายบาย ครับ ไปทางไหนล่ะวันเนี้ย บายบาย ครับ